สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการ ช่องมหาส่องพระบ้านของพ่อใหญ่มหา มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำ พระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่า พิมพ์สังฆาฏินะครับ มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เข้ากล้องขยายกำลังสูง ดูไปพร้อมกันนะครับ เป็น เนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับเพื่อนๆเราดูด้านข้าง เราดูภาพเต็มองค์ก่อนนะครับ ดูด้านข้างสิครับเพื่อนๆด้านข้างพระแท้ท่านก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่เรียบตึงเห็นไหมครับก้อนมวลสารการปริการแยกการแตก ดูด้านหลัง ด้านหลังก็สวยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับรอยปริแยกขอบข้างนะครับ เนี่ยเนื้อนี่เหมือน ผิวมะกอกสุกนะครับ เนื้อองค์นี้นะครับ เหมือนเนื้อบอบช้ำนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นลักษณะเนื้อเน่านะครับ เป็นลักษณะเนื้อบอบช้ำ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราดูขอบข้างเป็นไงครับ ปีแยกนะครับ ขอบข้าง แล้วก็ ดูด้านข้างเป็นไงครับ เนี่ยเป็นลักษณะการปาดนะครับเนี่ย ปาดจากด้านหน้า ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างนี้นะครับ เราเห็นร่องรอยเห็นชัดเห็นไหมครับเพื่อนๆขีดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ปาดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆนี่ คลาสสิกมากบอกเลยนะครับนี่เป็นขีดไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ขีดไปอย่างเงี้ย หาชมยากนะครับอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมี มาอยู่กับเราชาวบ้านนี่แหละครับ ชาวบ้านอย่างพวกเราไม่มียศไม่มีตำแหน่ง นะครับเป็นคนที่ หาเช้ากินค่ำนี่แหละครับ มนุษย์เงินเดือนธรรมดานี่แหละครับ หาก็ได้กินไม่หาก็ไม่ได้กิน แต่ด้วยกับพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ขององค์ธรรม ที่เราเลื่อมใสศรัทธา ในองค์เจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ พระท่านบางครั้งก็เลือกคน คนก็ มีบุญบารมีไหว้พระสวดมนต์ ตั้งจิตอธิษฐาน โดยเฉพาะ คาถาชินบัญชรนี่พ่อใหญ่มหาสวดได้นะครับเพื่อนๆสวดได้ปากเปล่าเลยนะครับสวดทุกวัน กับเช้าเย็นนั่งสมาธิ วันละชั่วโมงนะครับ ก่อนไปทำงานตอนเช้าก็ลุกมาแต่เช้าไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิก็ แต่งตัวไปทำงานนะครับ เป็นความสุขของเรานะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย นะครับเหนื่อยๆมาจับพระสมเด็จ มาจับมาดมมาถูมารูปมาคำส่องมันมีความสุขนะครับ มีความสุขเพื่อนๆดูซุ้มระฆัง เส้นนี้สวยนะครับ เหมือนลักษณะเป็นรอย เห็นไหมครับเป็นลักษณะเป็นรอยเปะแยกนะครับ รอยปีแยก โหนี่เป็นจานดาวเทียมเลยนะครับเพื่อนๆเกตเนี่ยเอียงเล็กน้อยนะครับ เกตลักษณะเอียงมาทางด้าน ซ้ายเราขวาองค์พระนะครับเนี่ย งดงามนะครับ เนื้อนี่เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับเพื่อนๆนี่ นิ่มหนึกเบาแห้งแกร่งนะครับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนเนื้อมะกอกสุกเลยนะครับเพื่อนๆผิวท่านนี่สวย ดูโดยกายภาพก็เหมือน เปลือกหอยแครงนะครับเพื่อนๆ เอาแบบนั้นนะครับ เหมือนเปลือกหอยแครงนะครับโดยกายภาพก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราซื้อหอยแครงมาจิ้มน้ำพริกบ่อยๆเราจะเห็น กายภาพเปลือกของเขาเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ คล้ายกันนะครับ คล้ายกัน เราก็พิจารณาดู นะครับ องค์นี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าอยู่ในมือของคนที่มีหน้าที่ในการ ปล่อยพระขายพระให้เช่าพระนี่พ่ออย่ามาหาว่านี่ราคาไม่น้อยนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับองค์นี้ เพราะว่าเขามีลูกค้าเขามีสายเขามีแหล่งเขามีเพื่อนเขามีกลุ่มเห็นไหมครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อนี่แหละครับ เพื่อ ในการปล่อยเพื่อในการหาสมาชิกเป็นกลุ่มก้อนนะครับมันเป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆเราเข้าใจนะครับ พ่อใหญ่มหาเข้าใจท่านนะครับไม่ว่ากัน เพียงแค่ว่า ถ้าเรา มี องค์ความรู้แล้วเรามีองค์ธาตุบริวารแล้ว เรามี กำลัง กายกำลังใจที่ทรงไว้ถึงความเที่ยงธรรมเนี่ย มันก็ดีนะครับเพื่อนๆท่านสามารถแบ่งปันความรู้จริงก็ว่าจริงนะครับ แท้ก็ว่าแท้เนี่ยมันดีนะครับเพื่อนๆไม่ว่ากันนะครับท่านตั้งขึ้นมาก็ มันก็ต้องมี ค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมีส่วนที่ท่านไปเช่ามาแล้วก็ต้องปล่อยไปให้ได้เพื่อที่จะ ตั้งกลุ่ม หรือว่าตัวเองให้อยู่รอด มันก็เป็นธุรกิจธรรมดาซึ่งพ่อใหญ่มหาก็เคย กล่าวไว้ตลอดนะครับมันก็คือธุรกิจธรรมดานี่เองนะครับธุรกิจขายพระนี่ครับเราเอาความจริงมาคุยกันนะครับ ไม่ใช่ว่าพอว่าเขาเรียกเซียนพระแล้วดีใจ แต่ถ้าเขาเรียกว่าเป็น พ่อค้าขายพระแล้วนี่โอ้โหโกรธงอนตาเขียวกันเลยอย่างนี้มัน จริงไหมครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับ โอ้ยครูบาอาจารย์เพื่อนๆพ่อใหญ่มหารู้จักหลายคน พอเราเรียกเซียนนี่เซียนพระนี่เขาภูมิใจนะครับที่เราเรียกเขาอย่างนั้น นะครับดูเขามีความภูมิใจมากนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ แต่ถ้าเราเรียกเขาว่าพ่อค้าพระ ขายพระ เขาไม่พอใจนะครับ หันควักเลยนะครับแล้วก็แสดงกิริยาท่าทางออกมาเลยนะครับ ไม่มีความขันติไม่มีความอดกลั้นอดทนเลยแม้แต่น้อยนะครับ อย่างเงี้ย มันเหมือนกันนั่นแหละครับ เพียงแค่คำนามที่บอกมาเนี่ยที่เอ่ยถึงนี่มันต่างกันเห็นไหมครับ ถ้าเซียนพระเนี่ยมันบ่งบอกถึงท่านอาจจะคิดว่าบ่งบอกถึงองค์ความรู้นะครับองค์ความรู้ผู้เชี่ยวชาญผู้ยิ่งใหญ่ผู้มากบารมี เห็นไหมครับ แต่ถ้าเรียกว่า พวกขายพระ พ่อค้าพระ พุทธพาณิชย์นี่ เขาอาจจะมองว่าเป็นการด้อยค่าหรือว่าเป็นการมองในภาพที่ลบมองในสิ่งที่มันต่ำมองในสิ่งที่มันไม่เอื้อประโยชน์ในการทำธุรกิจของเขา ธุรกิจของเขาก็คือขายพระนั่นแหละแต่เขาอยากให้เรียกว่าเซียน เขาไม่อยากให้เรียกว่าพ่อค้ามันต่างกันตรงไหนครับเพื่อนๆมันไม่ต่างกันนะครับมุมมอง ที่ทำให้เราเห็นเป็นเช่นนั้นมันไม่ต่างกัน แต่คำนามคำเรียกคำขานมันต่างกันแค่นั้นเอง นี่คือความจริง ดังนั้นพ่อใหญ่มหาเข้าใจนะครับเข้าใจความรู้สึกของท่านเพียงแค่ว่า เรา จะ บอกว่าพระจริงก็คือพระจริงพระแท้ก็คือพระแท้ถ้าท่านทำได้แค่นี้เนี่ยพ่อใหญ่มหานี่ อูยกยอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าพระคนไหนเนี่ยถ้าใจเที่ยงธรรมเนี่ยแท้ก็คือว่าแท้ของครูบาอาจารย์ท่านใดจะเป็นพระเกจิพระเหรียญพระ รูปหล่อโบราณหรือ เหรียญคณาจารย์เหรียญหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินหรือพระเกจิอาจารย์พระเนื้อดินเผาพระโบราณ พระเนื้อตะกั่วพระเนื้อทองแดงพระอะไรก็แล้วแต่ ถ้าท่านมีองค์ความรู้เนี่ยจริงก็บอกว่าจริงแท้ก็บอกว่าแท้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหานิกราบเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ องค์ความรู้ได้ประโยชน์ เห็นไหมครับเพื่อนๆคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาศึกษาจะลงไว้ซึ่ง พระเครื่องนี่เขาก็จะรู้เห็นไหมครับเพื่อนๆอันเนี้ย ไม่ใช่ว่าจับองค์ไหนมานี่ถ้าท่านว่าแท้ก็ต้องแท้หมดคนอื่นมองต่างนี่โอ้โหแบบโกรธงอน กล่าวอสุภวาจาบางครั้งก็ ลบเพื่อนบางครั้งก็ ลบออกจากกลุ่มบางครั้งก็ ให้เลี้ยวล้อออกมาถล่มยับเลยอย่างเงี้ย มันก็มีนะครับเพื่อนๆที่ครูบาอาจารย์หลายท่านท่านก็บอกในช่องต่างๆก็มีนะครับ บางครั้งพวกอวตารเนี่ยมาแบบแปลกๆดังนั้นสิ่งเหล่านี้มหานีเคารพครับเพื่อนๆเคารพในสิทธิเคารพในเสรี นะครับ เอกภาพเสรีภาพพราดอนภาพในการแสดงออกพ่อใหญ่มหานี่คนหนึ่งแหละครับที่ให้สิทธิ์นะครับเพราะตัวเองก็เป็นครูบาอาจารย์สอนนิสิตนักศึกษาก็บ่งบอกสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดกล่าวถึงสิ่งเหล่านี้เรื่อยมานะครับ ดังนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ มีองค์ความรู้ขอให้บอกตามความเป็นจริงในสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆเราลองอาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กดูนะครับองค์นี้เป็นเช่นไรนะครับ ถ้าท่านมีแบบอ่อนๆก็ไม่เป็นไรนะครับมีก็มีแบบอ่อนๆเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมีแรงนะครับ มีแบบอ่อนๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆเรามาดูกันนะครับด้านหน้าด้านหลัง ไปยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับเพื่อนๆ ท่าน เป็นพระที่เราเชื่อมั่นเคารพศรัทธานะครับ แม่เหล็กดูดติดหรือไม่ติดก็ไม่ใช่เครื่องหมายว่าเป็นพระแท้ไม่แท้นะครับเพื่อนๆเพียงแค่ว่ามันเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการศึกษา นะครับเป็นส่วนหนึ่งในการเช่าหาของเรา ตามข้อมูลที่เราได้เรียนมาศึกษามานะครับเพื่อนๆเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ มุมไหนติดไม่ติดนะครับ เราจะได้ เป็นข้อมูลในการศึกษานะครับเพื่อนๆ ตั้งไม่ค่อยอยู่นะครับองค์นี้ หามุมยากหน่อยนะครับ ตั้งไม่ค่อยอยู่นะครับเพื่อนๆ เราก็ดูไปนะครับเพื่อนๆนี่ ดูอีกรอบนะครับ ท่านตั้งไม่ค่อยอยู่ เหลี่ยมไม่ค่อยได้นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์สังฆาฏินะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์สังฆาฏินะครับ เราดูอีกมุมนะครับเพื่อนๆ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ท่านมุมไม่ค่อยมีนะครับมุมไม่ค่อยได้ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ ดูได้หลายมุมนะครับ ตั้งไม่ค่อยอยู่นะครับองค์นี้ เราต้องหามุมให้เจอนะครับ บางที แร่ธาตุกายสิทธิ์ก็ มีน้อยนะครับในองค์พระ แต่ถ้ามีเหล็กไหลแรงสูงยังไงก็ติดนะครับเพื่อนๆ ตั้งไม่ค่อยอยู่นะครับ เราดูตั้งไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆในองค์นี้ ดูอีกรอบนะครับ โน้มเอียงมาพองามนะครับโน้มค่อยๆนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าท่านมีนะครับแต่ว่าแม่เหล็ก แรงสูง เราก็ต้องหามุมหาจุดหาที่นะครับเพื่อนๆนะครับดูดแม่เหล็กแต่ว่าดูดแบบไม่แรงนะครับก็ถือว่าท่านมีนะครับเรามาเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆนะครับสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่า เรา มีข้อมูลประจำตัวเรานะครับเพื่อนๆเราไปเจอ ที่ไหนเราก็สามารถบอกได้แยกแยะได้นะครับ เรามาดูว่าแม่เหล็กแรงสูงดูดติดแล้วเนื้อหาสาระข้างในท่านเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เป็นไงครับซุ้มระฆัง ของแท้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ ดูหน้าอกท่านดิครับเพื่อนๆพิมพ์สังฆาฏินะครับ หูนี่เป็นจานดาวเทียมเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้เนื้อเกินมานะครับแต่ว่าเนื้อเนี่ยม้วนเข้ามาด้านในนะครับเป็นลักษณะเหมือนกับมีรอยนิ้วมือเลยนะครับเพื่อนๆรอยนิ้วมือคนกดนะครับนี่ เนื้อเนี่ยม้วนเข้ามาด้านในนะครับเนื้อเกินเนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อเกินก็จริงแต่ว่าเกินม้วนเข้ามาแบบด้านในนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ ขาวเลยนะครับเนื้อปูนเปลือกหอยเรายังเห็นเป็นคล้ายๆกับ ก้อนข้าวนะครับเป็นเม็ดข้าวอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆคลาสสิกมากเลยนะครับองค์นี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยความงาม ดูเนื้อด้านในนะครับเพื่อนๆเนื้อด้านในนี่ ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ เนื้อ พ่อใหญ่มหาชอบเนื้อที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เรามาดูใกล้ๆนะครับมวลสาร เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย คล้ายกับเม็ดข้าวนะครับ เนี่ย คลาสสิกไหมครับเพื่อนๆอยู่ด้านในเห็นไหมครับนี่ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับ เหมือน เม็ดข้าวไหมครับเนี่ย ครับ เหมือนเม็ดข้าวสุกเลยนะครับ ติดอยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย สวยงามนะครับนี่ คลาสสิกมากเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูด้าน หลังกันนะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงครับด้านหลัง ด้านหลังนี่พุนนะครับเพื่อนๆนี่ รูพุนเลยนะครับดูสิครับเนี่ย เนื้อบอบช้ำนี่แหละครับรูพุน เต็มองค์พระเลยนะครับเนี่ย มหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆดูขอบข้างก็ แบบ ปีแยกแตกออกนะครับเนี่ย เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับ นี่เนื้อฉ่ำนะครับเนื้อฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ สวยไหมครับเนี่ย งามนะครับงามแท้นะครับอย่างเงี้ย แล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ดูด้านข้างนี่พิมพ์นี่พิมพ์สังฆาฏินะครับเพื่อนๆ งดงามนะครับ ลักษณะการปาดไหมครับเพื่อนๆปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับเนื้อนี่โยไปด้านหลังหมดเลยนะครับ เรามาดูมุมนะครับมุม อีกมุมหนึ่งนะครับนี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นเม็ดพระธาตุไหมครับนี่ ก้อนขาวขุ่นเลยนะครับ คลาสสิก คลาสสิก ความงาม คลาสสิกความงามแล้วก็ ความเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆความงามความเป็นธรรมชาติ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ